กรมการขนส่งทางบกนะครับ เดินหน้าลงทุนในโครงการที่มีชื่อว่าศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของเพื่อจูงใจให้เอกชนนั้นเข้ามาใช้ครับ นายจิรุตม์ วิศาลจิตรนะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนั้นได้เปิดเผยว่ามีการปรับเงื่อนไขการลงทุน โครงการศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยใช้วงเงิน 2,864 ล้านบาทครับเพื่อให้เอกชนนั้นร่วมลงทุนในโครงการที่มีลักษณะเรียกว่า PPP Net Cost นะฮะภาครัฐเป็นผู้ลงทุน ค่าที่ดินและค่าก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนเอกชนเป็นผู้ลงทุนค่าอุปกรณ์ขนถ่ายสินค้าสำนักงานงานระบบเกี่ยวข้องกับการบริหาร รวมไปถึงงานบำรุงรักษา และรับความเสี่ยงทางด้านของรายได้นะครับและที่สำคัญก็จ่ายค่าสัมปทานให้ภาครัฐเป็นเวลาถึง 15 ปี จากปีที่เริ่มให้บริการนะครับซึ่งโครงการเปลี่ยนศูนย์เรียกว่าเปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของเนี่ยนะฮะจะเป็นสถานีปรับเปลี่ยนการขนส่งระหว่างประเทศไปสู่ภายในประเทศนะครับรองรับการขนส่งสินค้าผ่านถนน R3A เชื่อมระหว่างไทยกับสปป.ลาวและเจ้าจีนทางฝั่งตะวันตก ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงราย และเป็นศูนย์กลางด้านการโลจิสติกส์ของภาคเหนือนะครับ